สวัสดีค่ะ โอแก้วมณีนภัทนันการมณีค่ะ คลิปนี้นะคะ โอจะมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับเครื่อง HUERION นะคะ ก็คือเครื่องผลิตน้ำไฮโดรเจนนั่นเองนะคะ น้ำไฮโดรเจนมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างไรนะคะ ให้เพื่อนๆ search ใน Google ได้เลยค่ะ แล้วจะได้รู้ว่าคุณสมบัติของน้ำไฮโดรเจนนั้นดีอย่างไรนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โอมีเคสจากที่ทางภาคใต้นะคะ ที่มีเพื่อนเขารวมทั้งตัวเขาด้วยนะคะ ที่จะเป็นมีทั้งโรคภูมิแพ้นะคะโรคเบาหวานโรคไตโรคเส้นเลือดตีบตันนะคะ หลังจากที่เขาดื่มน้ำไฮโดรเจนแล้วเนี่ยค่ะ เขามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประพินศรีจงรักพชพงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อฟาริดานะคะ ก็เป็นคนจังหวัดสตูลนะคะ ก็ชื่อที่ชอบมากที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือนะคะ เครื่องผลิตน้ำ HUERION ของเรานะคะ ดิฉันประทับใจมากเลยค่ะนะคะ แล้วก็ที่ดิฉันประทับใจเพราะว่าเครื่องผลิตน้ำ HUERION เนี่ยนอกจากทำให้ดิฉันได้สวยนะคะ ดิฉันก็ได้หายจากการป่วยที่เป็นโรคภูมิแพ้นะคะ มานานแล้วหลายสิบปีนะคะ แล้ววันนี้นะคะที่ดิฉันชอบมากที่สุดเครื่องผลิตน้ำ HUERION เรานะคะไม่ได้ดื่มคนเดียว เราไม่ได้ใช้คนเดียวแตกต่างจากการที่เราใช้สินค้าตัวอื่น เราได้ใช้คนเดียวนะคะ แต่น้ำ HUERION ของเราเนี่ยเราสามารถได้ใช้กันทั้งครอบครัวเลยนะคะ และสมาชิกที่นะคะมีโอกาสได้พบกับน้ำ HUERION นะคะ ทุกคนประทับใจหมดเลยนะคะบอก
แล้วผมถามนิดนึงนะครับเขาเรียกว่า ผลิตผลของผลิตภัณฑ์หรือว่ารีวิวการใช้เนี่ยมันเห็นผลยังไงครับมีสักเคสยกตัวอย่างให้ฟังไหมฮะ
คือยกตัวอย่างสักเคสหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันได้พบนะคะ กรณีเครื่องใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ทางภาคใต้ของเรานะคะ มีคนหนึ่งนะคะเป็น แพทย์นะคะเขาเรียกว่าเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของจังหวัดสตูลนะคะ เป็นโรคไต นะคะ เป็นโรคไตแล้วก็ไตเนี่ยฟอกไตแล้วด้วยนะคะ แล้วก็เป็นโรคเบาหวานนะคะ จากเดิมที่นอนคาที่นะคะคาเตียงนะคะ ไม่มีแรงนะคะ ก็ส่งผลให้ท่านเนี่ยนะคะ ได้ดื่มน้ำ HUERION แล้วก็ใช้ผ้าอนามัยนะคะ ปรากฏว่านะคะ ระยะไตก็นะคะ จากระยะที่ 4 ก็เหลือระยะที่ 1 นะคะ จากเบาหวานนะคะ ที่เป็น 200-300 ก็อยู่ที่100 กว่าๆนะคะ แล้วก็มีอีกเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะนะคะ คนที่นะคะ เขาเรียกว่า เป็นโรคที่เกี่ยวกับนะคะ เบาหวานนะคะความดันนะคะแล้วก็โรคที่เป็นเส้นเลือดตีบในทางเดินหัวใจนะคะที่ทางปัตตานีนะคะทำบายพาสไปแล้ว1เส้นและหมอนัดที่จะทำอีก2เส้นนะคะปรากฏว่าได้ดื่มน้ำ HUERION ของเราน้ำ ไฮโดรเจนของเราเนี่ยหมอนัดอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะไปทำนะคะอีก2เส้นปรากฏว่าหมอบอกว่าคุณแสดงความดีใจด้วยคุณไม่ต้องทำแล้วอีก2เส้น เส้นเลือดตีบทางเดินหายใจได้หายไปแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเครื่องผลิตน้ำ HUERION ที่สามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้ป่วยนะคะแล้วก็มีความสุขกับที่การได้เห็นผู้ป่วยได้หายทรมานจากการที่ป่วยอยู่ค่ะ
โอ้เรียกได้ว่าเป็นเคสที่ สุดยอดจริงๆนะครับจะต้องบายพาสหัวใจแต่ตอนนี้ไม่ต้องบายพาสแล้วเราก็หายแล้วด้วยนะครับไประยะ4เหลือระยะ3โอ้ไม่ธรรมดานะครับกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทพิเรศ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากที่รับชมไปแล้วนะคะ คุณจะได้รู้ความมหัศจรรย์ของน้ำไฮโดรเจนนะคะ จากเครื่อง HUERION นะคะ เครื่องผลิตน้ำไฮโดรเจนที่ต่างประเทศราคาแสนเกือบ200,000เลยนะคะ หรือไม่ก็สามารถซื้อรถมือสองขับได้เลยนะคะซึ่งราคาจะสูงมากนะคะ แต่ว่าเครื่อง HUERION เนี่ยค่ะ ราคาหลักหมื่นนะคะ ดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักนะคะ ก็คือดูแลคุณและครอบครัวของคุณได้ด้วยเพียงแค่ราคาหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ เป็นไงบ้างคะ อยากเป็นเจ้าของเครื่อง HUERION แล้วหรือยังนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ กับโอแก้วมณีนภัทนันการมณี สวัสดีค่ะ